อุ๊บอุ๊บตอนนี้กำลังว่ายน้ำทะเลอยู่ครับ ฮึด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  วิ่งไปที่ชายหาดวิ่งไปที่ชายหาด มาเล่นทรายกันเพื่อนๆเฮ้ยเจ้าเปา หลังภูเขามีไซเรนเฮดมา เรากำลังจะเข้าอุโมงค์ครับเพื่อนๆ นี่ โอ้ กำลังจะเข้าอุโมงค์แล้วครับต้องก้มหัวครับหมอบแล้วนะครับหมอบแล้วหมอบแล้วว้าว โย้ย ว้าย โอ้ โอ้ เฮ้ยมันเดินมาเร็ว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 โอ้โหยิงระเบิดไปเลย แต่ก็ที่นี่ครับ นอกจากจะมีรถไฟให้นั่งแล้วนะครับนี่ ยังมีสกายวอล์กสวยๆครับให้เดินด้วย ดูดิน้ำเป็นสีฟ้าและสีเขียวเลยอะ แล้วเขาก็จะมีโต๊ะให้นั่งแบบนี้นะครับรอบสระเลย ทั้งสองฝั่งเลย โอเคครับตอนนี้เรามาถึงตู้โทรศัพท์แล้วนะครับ
มาทอง
เดี๋ยวตู้นี้เอาไว้ใช้แปลงร่างใช่ไหมครับ
อุลตร้าแมน
<laughs> แปลงร่างอุลตร้าแมนเลยเหรอ โอเคครับไปเดี๋ยวเราจะเดินไปที่สกายวอล์กของที่นี่นะครับ อันนี้เขาจะยาวมากเลยนะแบบเนี้ย เดินยาวมาก
มานั่งพักด้วย
อ๋อแล้วมีชิงช้าให้นั่งด้วยเพื่อนๆ โอ้โหดูดิ บรรยากาศดีเห็นไหม นี่ดู นั่งชิงช้าสบายเลยครับเพื่อนๆ ฮ่า บรรยากาศดีจริงๆครับ มีตรงนี้ครับเพื่อนๆเนี่ยขึ้นไป
เขียว
เป็นรูปหัวใจอยู่ข้างบนนู้นน่ะ โอ้โหแล้วมีที่นอนครับเอาไว้อาบแดดครับ เป็นไงครับแดดแรงไหมครับ
โอ้โหแรงจะอาบแดดยังไง
แรงมากๆโอเคครับตรงนี้มีเรือด้วยครับเอาไหนไหนไหน
ป้า
ทำท่าพายเรือหน่อยครับ วุบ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 เฮ้ย Skibidi มา ดีกว่าดีกว่าดีกว่า ไปไปไปครับ โหแล้วก็มีนู่น มีแบบที่นั่งข้างบนครับเพื่อนๆไปเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าข้างบนมีอะไรกันต่อ เมื่อกี้ครับที่เราข้ามไปครับสะพานข้ามแม่น้ำแควจำลองครับเนี่ย นี่ฮักนาป้ายใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลยครับ แล้วนี่ให้ดูบรรยากาศนี้ด้านนี้เห็นไหมดูดิ โอ้โห โคตรเท่ดูดิ
เขียว เอาไปที่โลมา
อ๋อเนี่ยคือเรามาจากทางนู้นครับ แล้วเราก็เดินมาเรื่อยๆ เนี่ยเขามี
โลมาไหม
ใช่ใช่โอเคเดี๋ยวเจ้าเปาจะไปขึ้นปลาโลมาครับไป ตามไปตามไปครับ เดินดีๆนะครับเดินดีๆนะครับ ชึดชึดชึดอ้าวแย่แล้วครับเพื่อนๆปลาโลมามันหนีเราไปแล้ว อ้าว oh no oh no ปลาโลมาหนีไปแล้วครับ โอ้ยเปา ปลาโลมามีน้ำท่วมข้างในด้วย อาจจะจมได้นะถ้าสมมุติว่าเราขึ้นไปบนปลาโลมาเนี่ย
ไม่ต้องขับ
โอเคโอเคไป งั้น
ขับของ
กลับมาพักที่ ชิงช้าเราเหมือนเดิม นี่ครับก็ เพลิดเพลินไปครับกับการนั่งชิงช้าไปครับ สบายไหม อ๋อฟินเลยนะครับนี่ก็คือ สภาพคนครับหลังจากทานอาหารเสร็จเรียบร้อยครับเราก็มา เดินเที่ยวชมทุ่งเรานะครับ ก็ตอนนี้เดี๋ยวเราขออนุญาตเดินกลับครับ เนื่องจากว่าร้อนแล้วครับ เจ้าเปาเดินกลับไปที่ลานชลารถไฟที่เรามาเมื่อกี้นี้ครับ นี่ไป กลับไปที่เราครับ
Okay.
นี่เมื่อกี้ก็เป็นขบวนที่เราเดินมานะครับ นี่เดี๋ยวเราจะกลับไปที่โซนที่เป็นคาเฟ่เหมือนเดิมเนาะ
Okay.
โอ้ยเหงื่อแตกเลยครับเจ้าเปาครับ โอเคครับก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูโซนด้านบนนะครับของที่นี่ครับไป เดี๋ยวเจ้าเปาพาไปดูครับ ไปพ่อพาไป นี่ก็คือสามารถนั่งด้านบนได้ด้วยนะ โอเคครับนี่ขึ้นมาด้านบนครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศด้านบนกัน ฮึบฮึบฮึบ โอ้นี่ โอ้บรรยากาศดีเนี่ย ปาไปยืนตรงนั้นนี่ เหมือนอยู่ชายทะเลเลยฮะ <laughs> ตอนนี้ เจ้าเปาว่ายน้ำทะเลอยู่ครับอุ๊บอุ๊บอุ๊บตอนนี้กำลังว่ายน้ำทะเลอยู่ครับ ฮึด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  วิ่งไปที่ชายหาดวิ่งไปที่ชายหาด มาเล่นทรายกันเพื่อนๆ <laughs> โอ้ยร้อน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  เฮ้ยเจ้าเปา หลังภูเขามีไซเรนเฮดมา เฮ้ยเปาปล่อยพลังไฟเลยเอายิงเลย โอ้โหทีเดียว ปุ้มโอ้โหไซเรนเฮดระเบิดไปเลยครับ ไปเดี๋ยวเราลงไปด้านล่างกันครับ นี่เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนี่นะ อันนี้จะเห็นบรรยากาศทั้งหมดเลยครับนี่ โอ้ รถไฟก็กำลังวิ่งอยู่ด้วยครับ ไปเดี๋ยวเราลงไปด้านล่าง ตอนนี้เราก็กลับเข้ามาสู่โซนที่เป็นคาเฟ่แล้วอ่ะโอเคครับ เฮ้ยเดี๋ยวมาปิดคลิปก่อนดิเดี๋ยวเพื่อนๆจะตามมาถูกได้ไงเราอ่ะโอเคครับวันนี้เราอยู่กันที่ฮักนาคาเฟ่เป็นไงสนุกไหมเจ้าเปา
ครับ
อ่ะฝากบอกเพื่อนๆว่า
กดไลค์กดแชร์ช่องบอลวันนี้ด้วยนะบ๊ายบาย
โอเคครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง pao story ด้วยนะไปแล้วไปไหนล่ะ